สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 17 มีนาคม พุทธศักราช 2563 ค่ะ กลยุทธ์สำหรับการลงทุนในทองคำวันนี้นะคะ เก็งกำไรในกรอบระยะสั้นๆ เน้นการมีวินัยในการลงทุนและการควบคุม เนื่องจากตลาดมีความผันผวนและแกว่งตัวค่อนข้างมาก นักลงทุนเน้นเล่นสั้นๆ ปรับพอร์ตการลงทุนให้สมดุลมากกว่า เนื่องจากตลาดผันผวนอย่างแรง เน้นทำกำไรระยะสั้นๆ เข้าเร็วออกเร็วในวัน ปรับพอร์ตให้สมดุลกับการแกว่งตัวของตลาด สำหรับวันนี้นะคะ แนวรับจะอยู่ที่ 1,420 เหรียญ แนวต้านจะอยู่ที่ 1,550 เหรียญค่ะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในวันนี้นะคะ ราคาทองคำปรับตัวร่วงลงอย่างรุนแรง หลุด 1,500 เหรียญลงมาทำต่ำสุดใหม่ในรอบปี โดยที่ราคาไปทำต่ำสุดแถว 1,450 เหรียญโดยประมาณ ก่อนจะดีดกลับมาปิดตลาดที่บริเวณ 1,508.44 เหรียญ และซิลเวอร์ร่วงลงลดแรงกว่า 14% ปิดลบ 10.9% ที่ลบ 13.09 เหรียญ ซึ่งเป็นต่ำสุดตั้งแต่ปี 2019 ขออภัยค่ะ 2009 ขณะที่ภาพรวมของการลงทุนในกลุ่มโลหะมีค่าผสมจากสภาวะ Margin Call ขณะที่ การโยกเงินสดเข้ามาทำให้มีแรงเทขายทำกำไรในตลาด และทำให้มีการถือครองเงินสดออกไป และตลาดในภาพรวมไม่ได้สนใจตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญใดๆ สภาวะของโควิด-19 กระทบผล กระทบต่อเศรษฐกิจโลกโดยองค์กรรวมอย่างรุนแรง และกลับมาพบกับบุญครองพรใน Report ในช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกานะคะ แล้วกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ